รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง ทุกปัญหามีทางออก รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับ จะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้จะมี ห้า เหตุการณ์นะครับที่สำคัญ วันที่ แปด สิงหาคมนะครับ เริ่มต้นเนี่ยดาวพระศุกร์จะมีการย้ายราศีนะครับ เข้าสู่ราศีกรกฎ และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคำว่าราชาโชคเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นโชคอย่างพระราชาเลยนะใครที่ได้ยินอย่างนี้ก็คงมีความสุขชื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพระศุกร์นะครับ วันที่ เก้า นะครับ เหตุการณ์ที่สอง เก้า สิงหาคมเนี่ยดาวพระอังคารจะมีการย้ายราศีเช่นกันนะครับ แล้วก็จะย้ายไปสู่ราศีพฤษภมีตำแหน่งเป็นราชาโชคเช่นเดียวกัน และในวันที่ เก้า นี้นะครับ จะมีดาวพระเกตย้ายราศีด้วยนะครับ ไปอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ซึ่งมีตำแหน่งดวงดาวที่สำคัญ สอง ดวงนี้ ดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นราชาโชคทั้งคู่เลยนะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายราศี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี จากเดิมที่เป็นมหาจักรอยู่นะครับ แล้วก็จะย้ายมาเป็นเกษตราธิบดี โดยเฉพาะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยนะครับ เรียกว่าจะมีสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียว เพราะว่าดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเติบโตก้าวหน้านะครับ หนักแน่นมั่นคงมีกำลังเลยทีเดียว วันที่ ยี่สิบ นะครับ ดาวพระพุธจะเสริฐนะครับ เข้าสู่ราศีกันมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นมหาอุดด้วยนะ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะ เรียกว่าเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตาเลย ชาวลัคนากันและลัคนาเมถุนเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิ่งดีๆ มีข่าวดีตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยทีเดียวนะครับ และมีข่าวแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ สำหรับท่านใดที่กังวลเรื่องดาวมฤตยู นะแล้วไม่ได้ทำพิธีในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาที่ผมได้ทำพิธีไปแล้วนะครับผมจะทำพิธีให้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็เราลงล่วงหน้ายังมีเวลาเพียงพอท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วอยากจะทำพิธีนะครับรับดาวมฤตยูให้เกิดความเป็นมงคลต่อชีวิตนะครับก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Open Down นะครับหรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ นะครับ และอีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับที่สถาบันพลังพุทธานุภาพสำนักพุทธาจารย์บรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับซอยนวมินทร์ เก้าสิบแปด เนี่ยจะมีการจัดงานประจำเดือนนะครับพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายเพลแด่พระสงฆ์เก้ารูปนะครับและร่วมรับฟังสัมโมทนียกถานะครับโดยพระครูปทุมภาวนาจารย์นะครับหรือพระอาจารย์วีระนนท์วีระนันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญราษฎร์นะครับก็ขอเชิญญาติธรรมทั้งหลายนะครับและผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับได้มาร่วมงานกันนะครับในวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม สองห้าหกห้า นี้นะครับมาถึงกันประมาณสัก เก้าโมงก็ได้นะครับที่จะมาร่วมงานนะครับก็มาถึงกันประมาณสัก เก้าโมงนะที่จอดรถก็สะดวกสบายนะครับมีที่จอดรถมากมายใครจะมาก็รบกวนลงทะเบียนกันไว้ด้วยจะได้ประเมินนะครับในเรื่องของโรงทานอาหารอะไรต่างๆนะครับให้เพียงพอกับทุกคนนะครับดวงในเดือนสิงหานี้จะเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ผมอยากจะแนะนำนะครับให้แฟนๆรายการนะครับที่ได้ติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเนี่ยนะครับได้รู้จักกับครูของผมนะครับครูของผมก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับเรียกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญานะครับได้ปฏิสัมภิทาญาณและสำเร็จวิชาสามนะครับ ท่านเป็นพระสงฆ์ในคณะพระธรรมทูตนะครับที่เดินทางมาจากประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชโดยที่ท่านได้เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนสุวรรณภูมิทำให้พวกเราได้รู้จักพระพุทธศาสนาแล้วก็เคารพศรัทธาเรียกว่าเข้าใจพระพุทธศาสนาจนถึงทุกวันนี้นะและมีเรื่องเล่ามากมายจากเกจิอาจารย์ระดับพระวิปัสสนาจารย์ระดับครูกรรมฐานหรือฆราวาสนะครับผู้ทรงธรรมต่างๆนะครับที่เคยได้พบกับบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร ทุกท่านล้วนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านไปมาไร้ร่องรอยแปลงกายได้หลากหลายรูปแบบและมาแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆให้กับผู้คนได้มากมายเพื่อมาโปรดทุกคนนะครับใครที่มีความทุกข์ใจใครที่มีเรื่องร้อนใจต่างๆถ้าหากได้สักการะบูชาหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ลัคนากรกฎสิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนากรกฎเนี่ยก็คือดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ในเดือนนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเดือนก็โคจรดีมีกำลัง อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ เชื่อว่าชาวลัคนากรกฎเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเจอผู้คนมากขึ้น มากหน้าหลายตานะ จากกิจการการค้าจากการดีลงานนะจะมีความสำเร็จต่างๆเกิดขึ้น จะมีโอกาสได้รับข่าวดีจากการเจรจาต่างๆนะครับ เรียกว่าในเดือนนี้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ ต้อง action เยอะๆนะ และอะไรที่เราไม่รู้ก็ไปศึกษาให้รู้ไปถามครูถามผู้รู้แล้วก็นำมาปฏิบัตินะครับ จะทำให้ ดวงในเดือนนี้นะครับ เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านเลยนะครับ ให้ action เยอะๆ ในเรื่องของการเงินนะครับ เจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระอาทิตย์นะจะโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด นะครับ การเงินจะมาเป็นเกษตราธิบดี นั่นหมายถึงว่าจะมีความหนักแน่นมั่นคง มีกำลังนะ จะใครที่ทำค้าขายอยู่ เงินก็จะเริ่มไหลมาเทมา เริ่มจับได้เป็นกอบเป็นกำเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ หลังวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไป ใครทำธุรกิจอะไรต่างๆ ก็จะมีคู่ค้าหุ้นส่วนเข้ามานะครับ มาสั่งของมาอะไรให้เราได้สุขใจกันเลยทีเดียว รวมไปถึงนะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ท่านสามารถเสี่ยงโชคได้ตลอดทั้งเดือน มีโอกาสได้เงินนะจากการเสี่ยงโชคเข้ามาหมุนเวียนด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จทางการเงินนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าใจร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเคลื่อนที่ไปนะครับ สู่ความสำเร็จนะครับ ก่อนจะสำเร็จได้เราต้องพื้นฐานเราต้องแน่นนะ ถ้าเราบอกเราอยากได้เงินเราก็ต้องถามตัวเองว่าเรามีงานกี่งานแล้วนะ แต่ถ้าเรามีสองงานสามงานสี่งานแล้วสบายใจได้เลย เดี๋ยวหลังกลางเดือนเป็นต้นไป ท่านจะเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากทุกงานได้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในเดือนนี้นะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ เลือกแล้วต้องเดินให้สุดทาง ถ้าเราลงมือทำสิ่งใดแล้ว ตั้งใจทำให้มันสำเร็จให้ได้ เชื่อว่าจะสำเร็จแล้วมันจะสำเร็จนะครับ ไม่เอาเปรียบใครและก็อย่าให้ใครมาเอาเปรียบนะครับ ตรงนี้การเงินของเราก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ โอม นะโมพุทธายะ นะมหาเสน่ห์จงมา นะเมตตาจงมี นะกรุณาทุกที่ นะมั่งมีมั่งคั่ง นะมหารวยลุ่มหลง นะอุณาโลมโชคลาภไหลมาเทมา นะมหาเศรษฐีลือชา นะเรื่องลือระบือไกล นะสิงหนาฏอำนาจเดชฤทธิ์ จงมาบังเกิดขึ้นสถิตณตัวกู
บูชามหายมตราเก้านะได้แล้ววันนี้ ในรูปแบบใหม่ สามารถดาวน์โหลดเป็นวอลเปเปอร์ เพื่อปรับดวงเสริมชะตา เป็นมงคลแก่ชีวิต พุทธานุภาพด้วยด้านชื่อเสียง โภคทรัพย์ ค้าขายดี ติดต่อที่ ไลน์ แอด Open Down
เรื่องการลงทุนนะครับในเดือนนี้มีโอกาสลงทุนได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับการลงทุนในหุ้นใครที่สนใจเรื่องหุ้นนะครับมีโอกาสโดดเด่นมากเลยให้เลือกลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมหนักอุตสาหกรรมโลหะอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมการแพทย์วัสดุการแพทย์นะครับวัสดุอุปกรณ์ต่อเนื่องในการแพทย์พัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้นะครับได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับให้เลือกลงทุนสกุลเงินเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างนี้นะครับเป็นหลักเลยนะครับ จะสามารถทำกำไรได้ดีทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ใครที่จะลงทุนสร้างแบรนด์ทำธุรกิจแฟรนไชส์นะให้เลือกลงทุนทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเครื่องสำอางอาหารเสริมเพื่อสุขภาพความสวยงามความหรูหราอย่างนี้นะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานในเดือนนี้เนี่ยเป็นดาวพระอังคารดาวพระอังคารจะโคจรเป็นราชาโชคนะครับคำว่าราชาโชคเนี่ยก็คือโชคอย่างพระราชาเลยและในทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ในเรือนลาภะอีกนะจะมีโอกาสดีๆมากมายจะมีข่าวดีมีความสำเร็จทางการงานนะใครเป็นเจ้าของกิจการจะได้ลูกค้าใหม่ได้คู่ค้าใหม่นะได้ตัวแทนจำหน่ายได้คู่ค้าคู่เจรจาเข้ามาใหม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมีความก้าวหน้านะทั้งเจ้าของกิจการและพนักงานประจำนะครับให้เน้นอาศัยความคิดใหม่แนวคิดใหม่ไอเดียใหม่ๆนำเสนอจุดเด่นของสินค้านะแล้วก็เน้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะเน้นความมุมานะพยายามความสำเร็จในการงานจะรออยู่นะใครที่ยังไม่มีอาชีพเสริมและได้เสริมนะครับเดือนนี้ให้เริ่มต้นได้เลยนะจะมีความสำเร็จรออยู่ให้ชื่นใจกันแน่นอน ความรักนะครับในเดือนนี้ จะมีสิ่งกระตุ้นทำให้รู้สึกว่าโอ้โห ความรักนี่แบบน่าปรารถนาเหลือเกินนะจะ กระตุ้นใจเร้าใจทำให้รู้สึกรักเราไม่เก่าเลยนะครับคนมีคู่ก็พยายามทำอะไรให้กันนะครับให้มีความรู้สึกว่ารักเราไม่เก่าเลยอย่างนี้นะมันก็จะช่วยเกื้อกูลดวงชะตาความรักนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปส่วนคนไม่มีคู่นะครับมีโอกาสได้พบเจอคนถูกใจจากการทำงานจากหน้าที่นะบางคนอาจจะเจอรักแรกพบกันขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับก็คุยกันไปเริ่มต้นสานสัมพันธ์ให้ชีวิตเป็นมีชีวิตชีวาเป็นโลกสีชมพูกันไปนะครับ สุขภาพนะครับชาวลัคนากรกฎสุขภาพแข็งแรงดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพออย่าหักโหมระวังความเหนื่อยล้านะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับให้ชาวลัคนากรกฎ ไปจุดเทียนมงคลต่างๆถวายประทีปโคมไฟเติมน้ำมันตะเกียงนะครับเสร็จแล้วก็อุทิศบุญสามห้าแปดใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่าสามห้าแปดคืออะไรไปดูที่ช่อง YouTube ของผมนะครับเลือกที่ playlist ธรรมะธรรมนิมิตดู อี พี ที่แปดนะครับและก็ฝึกทำทุกวันนะครับจะเกิดผลดีต่อดวงชะตานะครับเลขมงคลนะครับผมเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชคท่านสามารถดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกดที่ playlist นะครับเลือกที่หมวดโชคลาภนะจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวท่านดูเสร็จแล้วก็นำตัวเลขมา mix and match และนำไปเสี่ยงโชคกันได้นะครับตัวเลขนะครับ หนึ่ง สี่ หก เก้า ห้า เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะคอร์สเรียนโหราศาสตร์แบบออนไลน์ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดวงได้แบบมืออาชีพอย่างน้อยได้เรียนรู้เพื่อดูดวงของตัวเองให้รู้ว่าจังหวะชีวิตของเราจะทำอะไรควรทำอะไรจะดีเมื่อไหร่เป็นยังไงนะครับคอร์สเรียนนี้จะเริ่มเรียนเดือนสิงหาคมนะครับตอนนี้ให้ทุกท่านที่สนใจคอร์สเรียนโหราศาสตร์เก่งดาวทายดวงกับอาจารย์กฤษณะใครที่สนใจอยากมีความรู้โหราศาสตร์นะครับติดต่อที่ ไลน์ at Open Down หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ ครับ
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามชมก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามในช่อง YouTube ของผมนะครับให้เป็นคำว่าติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆท่านจะได้ดูได้ทันทีนะครับแล้วก็มีเพจเปิดดาวรู้ทันดวงเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะเว็บไซต์อาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับจะมีข้อมูลต่างๆนะเพจเปิดดาวรู้ทันดวงก็จะเป็นเรื่องของโหราศาสตร์นะเรื่องดวงดาวโหราศาสตร์ดวงอะไรต่างๆที่มันเสริมชะตาจะอยู่ในเพจเปิดดาวรู้ทันดวงถ้าเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปทำนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรก็จะมีให้ดูติดตามกันและข้อมูลทั้งหมดก็จะไปรวบรวมไว้ที่เว็บไซต์นะครับอาจารย์กฤษณะภูสิริอุดม ดอท เน็ต เพราะมันใส่ได้เยอะกว่านะข้อมูลมันจะเยอะกว่าแล้วก็สืบค้นข้อมูลได้ง่ายนะใครจะหามนต์คาถาใครจะดูวิธีปลุกใครจะดูอะไรต่างๆเนี่ยจะอยู่ในเว็บไซต์นะครับจะมีครบส่วนใครที่สนใจในเรื่องของธรรมะ ธรรมะปฏิบัติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับท่านก็ไปกดปุ่มติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมะนะครับโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะบทสวดมนต์มนต์คาถาต่างๆเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับจะมีอยู่ข้างในเลยใครสวดไม่เป็นท่านเปิด YouTube สวดตามได้เลยง่ายมากนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ